ชมผู้ชายผู้ชายก็ใจอ่อนเดินเข้ามาในห้องนะหันไปมองข้างๆปุ๊บ คุณคะทรงผมนี้ทำให้คุณดูหล่อมากเลยนะคะ จริงเหรอครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะดิฉันไม่คิดได้จีบคุณหรอกค่ะดิฉันแค่ชมโอ้โห ผู้ชายอ่ะมันอึ้งเลยนะมันอย่างแรกที่ผู้ชายคิดกันเลยว่า โอ้โห ผู้หญิงคนเนี้ยเข้ามาทักเราเขาต้องคิดอะไรกับเราแน่เลยอะแต่จริงแล้วพอผู้หญิงบอกว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอปุ๊บนะเขาชมเล่นๆโอ้โหเห็นเราเป็นดอกไม้ริมทางให้คุณเดี๋ยวก่อนคุณน่าจะหัวเราะว่ามันตลกคนที่มีวิชานะคนที่แม่งเจ๋งจริงๆคุณเคยดูหนังจีนใช่ไหม ต่อให้บอกว่ากิ่งไม้เล็กๆอ่ะมันก็มาฟันแทนดาบได้อ่ะมันแทงคนตายได้อ่ะผมจะบอกเหมือนกันว่าไอ้มุกโง่ๆมุกกระจอกที่คุณคิดคาดไม่ถึงนะว่ามันจะโอเคเหรอฉันทำอย่างนี้มันดีเหรอมันเสียศักดิ์ศรีเหรอ ขอโทษมันทำให้คน success ไม่รู้กี่ร้อยคนแล้วครับอย่าดูถูก อย่าดูถูกมุกกระจอกกระจอกเอาจริงๆยิ่งมุกดูตลกตลกนะแบบแต่ว่าคุณไม่คิดอะไรนะโคตรเจ๋งเลยแล้วถ้าผู้หญิงคนไหนทำได้นะ โอ้ หัวใจแบบนะหัวใจผู้ชายแบบหลุดเลยโดยเฉพาะ ผู้ชาย ที่เป็นที่ต้องการหมายปองของหลายๆสาวรอโปรไฟล์ดีๆนะแล้วคุณเล่นได้ขนาดอย่างที่ผมทำนะคือมันเหมือนอะไรรู้ป่ะสิ่งที่คุณเห็นทันทีคุณรู้สึกอะไรป่ะ ก็คนไม่คิดอะไรอ่ะ ก็ใครให้เธอคิดแล้วจะจีบหนุ่มหลักการเดียวกัน กับจีบสาวคุณง่ายๆผู้ชายเข้ามาจีบพวกคุณ ถ้าเจอผู้ชายสองประเภทนะอย่างแรกคือผู้ชายที่แบบชอบคุณมากนะ ก็กล้ากลัวเดินตุ้มตุ้มต่อมเข้ามานะ โสภิตานะกำลังยืนสวยๆอยู่แบบ วันนี้อากาศดีจังผู้ชายเดินเข้ามานะ คุณผู้หญิงครับ คุณสวยจังเลยครับ ปาดเหงื่อนะ เดี๋ยวผมอยากรู้จักจังเลยครับเป็นเพื่อนของผมได้ไหมครับคนที่สองโผล่มาปุ๊บเดินเข้ามานะ มองโสภิตาแบบ คุณทรงผมคุณสวยเลยเนี่ย แล้วเขาก็เดินไป เดินผ่านหน้าคุณไปเลยผมถามว่า ผู้ชายสองคนเนี้ยคนไหนมีเสน่ห์กับคุณมากที่สุด คนหนึ่งที่แบบตั้งใจเข้าไปคุยกับคุณตั้งใจดูเหมือนจะทุ่มเทรวบรวมความกล้าทุกอย่างเพื่อเดินเข้าไปหาโสภิตราโสภิตราได้โปรด รู้จักกับผมได้แม่ ผมเป็นคนดีนะ ไอ้อะไรที่คนที่สองอะ ทรงผมก็สวยนะครับ แล้วก็เดินไป ใครในที่นี้ผู้หญิงครับเลือกคนที่หนึ่งหรือคนที่สองครับเป็นจิตวิทยาธรรมชาติมากเลย คนที่ดูมั่นใจ และไม่คาดหวังผลตอบรับหรือการกระทำคนอื่นจะเป็นยังไงไม่ได้มีผลกับฉันเนี่ย คนคนนั้นน่ะ จะเป็นคนมีเสน่ห์ มาก